ช่องโยนะจ๊ะ3616 หากมีรายการที่ท่านสนใจ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับหมากรุกไทยนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มว่าเราจะขึ้นด้วยหมากรูปแบบไหนกัน ครับเราขึ้นม้าโยงขวานอกแบบนะครับผมนะมาจับคู่คู่แข่งครับ เจอกับคุณปุ๊กเองนะครับผมแต้ม 1143 ครับ มาเราจะต้องขึ้นม้าโยงขวานอกแบบนะ ก็รู้สึกสนุกนะครับผมที่ว่าได้ขึ้นรูปแบบที่ไม่เคยเล่นนะครับผมก็จะได้เรียนรู้แล้วก็เผื่อเจอตัวไหนที่เข้าทางเราเราจะได้ฝึกมันต่อยอดไปนะครับ ดูเขาเหมือนหยุดคิดนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเดินโคนขึ้นไปเข้าประจำที่นะ ถึงจะครบรูปแบบนะ แล้วเดี๋ยวค่อยแปรขบวนทัพนะ ของเขายังขึ้นทรงกระบวนทัพของเขาไม่จบเหมือนกันนะ แต่เหมือนเขา คิดที่จะบุกแล้วนะ ครับ ตอนนี้ของผมเดินเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ม้าโยงขวาโคนนอกแบบ ต่อไปก็จะแปรขบวนรบแล้วนะครับ เขาเริ่มจากเอาเรือมากดขุนเราเลย นะ ก็อย่างที่เจอนะครับผมว่าตั้งกระบวนนี้นะ หน้าขุนบางมาก แต่ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราจะต้องศึกษาหาข้อดีของมันให้เจอนะเพราะอะไร เพราะว่าไม่งั้นเขาไม่กำหนดมาเป็น ฉากในการ ทำกระบวนรบหรอกนะ แต่แค่เรายังไม่รู้ว่าจุดเด่นของมันคืออะไรเท่านั้นเอง นะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ตอนนี้หน้าขุนผมเรียกว่าเปิดแล้วนะ ต้องหลบแล้ว เขาโยนม้ามาตานี้นะครับผม ก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะม้าผมขวางตาเขากินเบี้ยขวาไม่ได้ ครับ แต่เราก็ขยับหลบไปก่อน อ๋อ เขาทิ่มมาทำทาง ครับ เราไต่มาที่กลางกระดานก่อนนะครับผม อ๋อ ใช้ม้าตัวนี้กินแฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ พี่ปุ๊กนี่ไม่ธรรมดาแล้ว ตอนนี้เท่าที่สังเกตนะครับผม โคนนอกแบบนะ จะมีโคนตัวขวาอันนี้ตัวเดียวที่ไม่ได้ถูกใช้นะ ซึ่งตั้งแต่เดินขึ้นรูปหมากมาเนี่ย ม้าขวากับโคนขวาเนี่ยยังไม่ได้ถูกจับใช้งานเลยนะ ก็เดี๋ยวคงต้องค่อยๆดูนะ ครับ ถอยม้าหลบมาก่อนนะครับผม โอ้โห โดนกดเอาไว้นะ ไม่สามารถเปิดได้นะ ดังนั้นเราขยับขุนหลบก่อนนะ โอ้โห ครับ กลายเป็นแพ้เฉยเลยนะครับผม และแพ้กลางกระดานด้วยนะ ซึ่งตัวหมากก็เหลือเยอะครับ ซึ่งถ้าจะวิเคราะห์การขึ้นรูปหมากด้วยม้าโยงขวาโคนนอกแบบนะ สำหรับผมนะ ผมว่าโคนตัวขวามันถูกเอาออกไปด้านขวาของกระดานน่ะ แล้วผมตาเนี้ยมันไม่สามารถจะบุกทางด้านขวาเขาได้อะนะ ก็เลยทำให้แบบว่าโคนกับม้าเนี่ยยืนไม่ได้ทำงานนะครับผม แล้วก็คุณปุ๊กก็ทำการบุกได้ดีนะครับผม บุกอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ผมจนกลางกระดานอย่างที่เห็นเลยนะครับผม สุดยอดมากครับพี่ ขอบคุณที่มาชี้แนะนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็รอดูคลิปใหม่ๆ หรือติดตามคลิปย้อนหลังได้ตามที่ขึ้นให้ไว้ด้านขวานี้นะครับ ขอบคุณครับ